อรุณสวัสดิ์ วันอาทิตย์ครับ ผมกับปุ้ยตื่นตั้งแต่เช้านะครับกำลังจะบินไปภูเก็ต หลานสาวผมนะครับ ได้บินมาเมืองไทย เพื่อจะมาฉลองงานแต่งงานของเขา เราก็เลยจะจัดประเพณีไทยให้เขาด้วย พอถึงหลานผมจะไปเกิดที่อเมริกาหรือเป็นลูกครึ่ง ครอบครัวเครือโสพลนะครับก็มีความรู้สึก ว่ามันสำคัญ ที่เขาได้จัดงานพิธีไทยด้วยศาสนาพุทธด้วย นะครับยังไงเขาถึงอาจจะเป็นลูกครึ่ง แต่ครึ่งหนึ่งเนี่ยเขาต้องรักเมืองไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยจะ บินทุกคนไปภูเก็ตนะครับเพื่อไปฉลองสิ่งนี้ ใครอยู่ภูเก็ตนะครับทักทายมานะ เดี๋ยวจะไปถึงตอนสิบโมงเราจะไปกินร้านร้านชื่ออะไรนะปุ้ย วันจันทร์นะครับเป็นร้านที่อร่อยที่สุดในภูเก็ตนะ แล้วผมก็จะอยู่แถวลากูน่านะมีอะไรทักกันมานะครับ สองสามเรื่อง เอาเรื่องแรกก่อนอันนี้ฝากให้กับท่านสวทุกคนนะครับ ไม่ได้มีเจตนาที่จะมาต่อว่าหมิ่นหรืออะไรเลยนะ แต่จะพูดแฟกต์ให้ฟัง มีสวหลายคน ออกมา ขู่ ขู่ ประชาชนที่จ่ายเงินเดือนให้เขานะ ว่าถ้าบูลลี่เขา นะครับถ้า รังแกเขา ในการที่เขางดออกเสียง ให้กับพรรคก้าวไกล นะครับหรืองดออกเสียงให้กับระบบประชาธิปไตย หรือโหวตโน แต่คนไทยหลายคน มากลั่นแกล้งเขาในการที่ ลงในโซเชียลมีเดียว่าธุรกิจเขามีอะไรมั่ง อาทิร้านอาหารบริษัทประกันภัยอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วก็มาบูลลี่ลูกๆเขา เขาจะฟ้องเขาจะฟ้อง จะ ฟ้องคนที่จ่ายเงินเดือนเขานะครับ ก่อนอื่นนะผมขอพูดสิ่งนี้ก่อนครับผมไม่เห็นด้วย กับการไซเบอร์บูลลี่ผมว่าผิด งั้นจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่สวพูดขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ได้ผิดอะไร พวกเราควรจะมีสติ แล้วก็ ไม่มีการกระทำที่กลั่นแกล้งหรือขู่ใคร แต่ก็กลับกันนะครับคนที่โดนเขาต้องเข้าใจว่าโดนเพราะอะไร โดนเพราะคุณเป็นคนของสาธารณะ คุณเป็นคนของประชาชน ไม่มีใครเอาปืนมาจ่อหัวคุณและให้ไปเป็นสว เพราะเมื่อการตัดสินใจของคุณ นะครับมันทำให้คนมากกว่ายี่สิบห้าล้านคนเนี่ย เขารู้สึกว่าคุณขโมยสิทธิ์เขา ขโมยเสียงเขา นี่ก็คือเป็นผลที่ตามมาเป็นผลที่ตามมานะครับกับระบบที่ สมัยเนี้ยโซเชียลมีเดียมันแรงและมันเร็ว คนก็ไม่รู้จะปล่อยออกยังไง เขาก็ต้องปล่อยออกอย่างนี้ จริงๆแล้วถ้ามองให้ดีนะก็อาจจะยังดีกว่าไปปล่อยออกกันบนถนนราชดำเนิน นะถนนสุขุมวิทแล้วก็มีการฆ่ากันตาย อีกทีนะครับผมไม่เห็นด้วยนะกับการที่มีไซเบอร์บูลลี่นะ แต่ก็อยากฝากสว ว่านี่คือผลตาม เพราะคนยี่สิบห้าล้านคนเนี่ยเขาก็มีความรู้สึก ว่าเขาก็โดนบูลลี่เหมือนกัน เขาโดนบูลลี่ ด้วยระบบที่ตั้งขึ้นมา ที่ให้การเลือกตั้งที่เสียเงินไป หกพัน กว่าล้าน สิทธิ์ของเขา ที่ออกมาใช้กันเพื่อจะเลือกพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยให้เป็นรัฐบาล มันถูกกลบ ถูกลบไป ด้วยสิทธิ์ของพวกคุณ ที่ผมไม่ชอบเนี่ยเคยกฎหมายหมิ่นประมาทเนี่ย มันเป็นคือกฎหมายปิดปากผมพูดไว้หลายทีแล้ว จริงๆแล้วกฎหมายเนี่ยนะครับมันเป็นกฎหมายที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยไม่เดินหน้า นะเพราะศาลเองก็มึนตำรวจเองก็มึน นะแล้วสุดท้ายแล้วคนผิดก็ถูกได้ เพียง ต้องฟ้องขึ้นมาแล้วก็ขู่อย่างเงี้ยอันนี้ผมก็เห็นด้วยเลย เมื่อคุณตัดสินใจเป็นคนของสาธารณะ เมื่อคุณตัดสินใจทำในสิ่งที่คุณทำไป แล้วมันก็ against ความรู้สึกของคนไทยเยอะ คุณก็ต้องรับ ผล ที่มันจะตามมาให้ได้ นี่คือ คนที่มีวุฒิภาวะ ผมเนี่ยโดนด่าตลอดนะ เคยมีสสเคยมีหนังสือพิมพ์ พูดมั่วคุณทอมโดนเข้าคุกคุณทอมโดนจับ ไม่จริงสักอย่าง หลายคนก็บอกผมว่าทำไมคุณทอมไม่ฟ้อง ผมไม่ใช่นิสัยผมที่ไปเล่นขี้ฟ้องคน นะไม่มีใครบอกให้ผมต้องพูดไม่มีใครบอกให้ผมต้องทำไม่มีใครบอกให้ผมต้องมีชีวิตอย่างนี้ เมื่อผมมีแล้วเมื่อผมเป็นเป้า เมื่อกระสุนมันยิงเข้ามา เราก็อยากให้มันมากระทบเราแค่นั้นเนี่ย ก็ฝากท่านสวนะครับเข้าใจ ว่าหลายคนอาจจะเครียดอาจจะตึง แต่มันเป็นผลตามมาครับจากการกระทำของท่านเอง การที่จะบอยคอตนะ หรือไม่ไปสนับสนุนธุรกิจของสวเนี่ยอันนี้ผมเห็นด้วยนะผมก็พูดตลอดหรือเจ้าสัวเนี่ยอยากให้เขาเจ็บปวดจริงเนี่ยต้องให้เขาเจ็บปวดทางกระเป๋า แต่สิ่งที่ผมไม่เห็นด้วยเนี่ยคือการขู่ครอบครัว หรือลูกหรือญาติอันนี้ก็ไม่ดีนะอย่าเอาครอบครัวมาเกี่ยวข้อง ถ้าคุณจะโจมตีก็โจมตีสวคนนั้น หรือกระเป๋าตังเขาแต่อย่าไปเอาภรรยาลูกอะไรอย่างนี้อันนี้ผมพูดมาตั้งนานแล้วนะไม่ไม่เหมาะสม นะครับแต่ก็ต้องเข้าใจกัน แล้วผมก็หวังนะสวครับ คุณก็ขู่คนไทยมาถึงวันนี้แล้วนะว่าถ้าก้าวไกลไม่ทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ ก็จะไม่เลือกสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เป็นการขู่นะเป็นการกระทำเลย อีกข่าวหนึ่งที่ผมเห็นนะ มีคนถามกันหลายคน ว่าเพียงก้าวไกลถอนหรือถอย จากการที่จะเปลี่ยนแปลงมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย พิธาก็ได้เป็นนายกแล้ว ผมก็พูดมาตลอดไม่จริง เพราะไม่เคยเกี่ยวกับมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเลย มันเกี่ยวกับการว่าถ้าพิธาหรือก้าวไกลได้เป็นนายกแล้ววิโรจน์ได้เป็นตำรวจของสภาเนี่ย การโกงกินมันจะลดลงไปเยอะ สัมปทานมันจะถูก อะไรนะ ปรับปรุงปฏิวัติ นะ งั้นพวกเจ้าสัวหรือพวกที่ชอบโกงเนี่ย อาทิคุณจะไป ปฏิรูปทหารเงี้ยเขาไม่ยอมคุณหรอก งั้นจริงๆแล้วเนี่ย ผมขอชม ผมขอชมพรรคก้าวไกล ที่ยึดติแล้วยืน กับนโยบายของตัวเอง ถูกต้องครับ นะคนเราไม่ควรจะมีความอยากซะจนเป็นโสเพณีทางการเมืองหรอก ไม่ใช่ว่าอยากได้ตำแหน่งซะจน ต้องหลุดจรรยาบรรณของพรรค อันนี้เราก็ได้บทเรียนมาแล้วจากพรรคประชาธิปัตย์คราวที่แล้ว ที่คุณอภิสิทธิ์บอกเด็ดขาด จะไม่สนับสนุนเผด็จการ แต่พอคุณจุรินทร์มาเป็นหัวหน้าพรรค ก็ไปอยู่ในการเมืองร่วมกันกับเผด็จการเป็นไงครับประชาธิปัตย์ไม่เหลือแล้ว งั้นก้าวไกลทำถูกเพราะอนาคตของการเมืองของก้าวไกลยังอีกไกล ผมถึงบอกอะ ถึงจะไม่ได้รอบนี้ แต่อย่า เขวจากจุดยืน ก็คือจะปฏิรูประบบของประเทศไทยเรื่องโกงกินเรื่องสัมปทานเรื่องเจ้าสัวรวย นะคนไทยจนเห็นด้วยหมดครับ งั้นขอชม ผู้ใหญ่ แล้วคนที่มีสติ ที่ไม่ซ้ำรอย แล้วก็อย่าเป็นเพียงแต่โสเพณีของการเมืองเพื่อตัวเองจะได้ไปโกยกิน ดีครับนะ แล้วก็มี นักการเมืองบางคน นะ ออกมาบอกว่า เปลี่ยนแค่นี้เปลี่ยนไม่ได้เหรอ ถึงเปลี่ยนไปเขาก็ไม่เอาคุณอยู่ดี เพราะมันยิ่งกว่าหนึ่งร้อยสิบสองอีกมันคือการโกงกินที่คุณจะไปปฏิรูป นะผมบอกตลอดนะก้าวไกลใจเย็นๆถ้าไม่ได้ข่าวนี้ไม่เป็นไร มันเป็นการเริ่มของการจบ ของอำนาจเก่า เมื่อวานก็มีแถลงข่าวออกมานะครับ พิธาบอกแล้วว่ามีแพลน บี แล้ว ถ้าเกิด พิธาไม่ได้เป็นนายกจริง ก็จะยินดีสนับสนุน ให้ตัวแทนของพรรคเพื่อไทยขึ้นมาอันเนี้ยถ้ากลับไปฟัง Facebook Live ผมนะ หลายคนก็บอกผมวิเคราะห์มั่วมั่งอะไรมั่งแต่นี่ผมวิเคราะห์มาตั้งแต่แรกแล้วนะ ว่านายกเศรษฐา นะครับ นายกเศรษฐา แล้วสุดท้ายแล้วก็เป็นอย่างที่น่าจะ ที่ผมวิเคราะห์มา ก็ไม่เป็นไร เพราะอย่าลืมนะครับอย่างที่ผมเคยพูดมาแล้วเพื่อไทยเขาก็เพียง ได้คะแนนต่ำกว่าก้าวไกลสิบคะแนนเอง คำถามไม่ใช่ว่าเพื่อไทยจะสนับสนุน โทษทีก้าวไกลจะสนับสนุนให้เพื่อไทย ได้เป็นนายกหรือเปล่า คำถามก็คือว่าสวเนี่ยแหละ จะโอเคหรือยัง ถ้าเป็นรัฐบาลที่นำด้วยเพื่อไทยแต่ก้าวไกลอยู่ในรัฐบาลด้วย อันนี้ก็ต้องมาวัดดวงกัน เพราะก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สำหรับผมนะ ถ้าก้าวไกลอยากมีอนาคตจริงนะ แล้วก็รู้ว่าเดี๋ยวมันก็ต้องเลือกตั้งใหม่ ก้าวไกลไปอยู่พรรคฝ่ายค้านดีกว่าแล้วเป็นฝ่ายค้านที่ดีที่สุด แล้วรอให้ มติของสวจบไป แล้วคราวหน้านะครับ ยิ่งกว่าซูเปอร์แลนด์สไลด์ เพราะเพื่อไทยถ้าไม่มีก้าวไกลก็ต้องไปจับกับพรรคเผด็จการที่สนับสนุนเผด็จการ ผมเชื่อว่าประชาชนเนี่ยคง มีอคติแล้วก็รับกันไม่ได้แต่เราต้องมาดูกัน แต่ถ้าให้ผมเดาตอนนี้เลยเหรอ เดานะไม่ได้ฟันธงนะ ผมไม่เชื่อ ว่าเพื่อไทยกับก้าวไกล จะรวมกันได้ เพราะสวจะไม่ยอม เพื่อไทยอ่ะน่าจะได้แน่ แต่คงต้องไปจับกับภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ชาติพัฒนา นะครับพรรคบิ๊กป้อม ถ้าเป็นอย่างนั้นนะก้าวไกลอยู่เฉยๆครับบางทีนิ่งเนี่ยดีเพราะการนิ่งเนี่ย นะรางวัลมันจะรออยู่ข้างหน้านะครับ ช่วยกรุณาอย่าเพิ่งหิวน้ำหิวข้าวกันนะ มองอนาคตของพรรคให้ดีได้บทเรียนจากประชาธิปัตย์แล้วนะครับก็ต้องมาดูกันว่าวันพฤหัสนี้ อะไรจะเกิดขึ้น อะไรจะเกิดขึ้น นะแต่ก็ขอชื่นชมก้าวไกลในหนึ่งที่ไม่เขว จากสิ่งที่สัญญาประชาชน เพราะใช่ครับประชาชนคือเทวดาครับ เพราะเราจ่ายเงินเดือนให้กับนักการเมืองคุณเป็นตัวแทนพวกเรา ไม่ใช่เราเป็นลูกน้องพวกคุณอันนี้ก็ขอชม นะที่ไม่เขวเรื่องนี้นะครับ เรื่องอื่นๆก็ยังไม่มีอะไรตอนนี้อย่างที่บอกนะฮอตที่สุดก็คือเรื่อง การเมืองนี่นะครับก็ดูกันดีๆ นะอาทิตย์นี้ ถ้าใครเล่นหุ้นนะ ก็ไม่ต้องคิดมาก อาทิตย์ที่แล้วดูง่ายๆหลังจากที่พิธาโดนปลดออกไป บริษัทเจ้าสัวทั้งหลาย ที่มีสัมปทาน นะครับที่คุม นะเศรษฐกิจของประเทศชาติขึ้นทุกคน ขึ้นกันสิบจุด สิบห้าจุด นะ ก็ทำให้เห็นเลยว่า ใครได้ผลประโยชน์จากการที่พิธาไม่ได้เป็นนายก แต่ถ้าคุณอยากได้ผลประโยชน์ด้วยก็ไปซื้อหุ้นบริษัทพวกเขา เตือนทั้งสองฝ่าย โอเค ผมกำลังจะไปภูเก็ตนะครับ มีอะไรก็มันนัดเจอกันคุยกันนะ อ่าขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้เกียรติแล้วก็ดูไลฟ์ผม นะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่รักประเทศไทย ฝากท่านสวอีกทีนึงนะ มันเป็นผลตามมาครับอย่าขู่คนไทยเลย นะคุณรับให้ได้นะหูอย่าเบาใจอย่าแคบ เนื้ออย่า ให้มีเนื้อที่มันหนาหน่อย เราเป็นตัวแทนของประชาชน เราก็ต้องรับคำ ด่าความติของประชาชนได้ แต่ก็กลับกันนะครับประชาชนนะ ไม่ดีหรอกนะถ้าไปพูดอะไรหยาบคาย หรือไปขู่ครอบครัวเขาอันนี้ผมไม่เห็นด้วยเด็ดขาด ไม่มีใครควรจะขู่ครอบครัวลูกภรรยาสามี ของสวเลยถ้าคุณอยากเล่นสวจริงก็ ติเขาได้ หรือใช้ กระเป๋าคุณเนี่ยแหละ อย่าไปสนับสนุนธุรกิจเขาอันนี้ผมก็เห็นด้วยนี่เป็นสิทธิ์ของคนไทย นะครับแต่คุณไม่มีสิทธิ์นะที่จะไปขู่ เหมือนกับเขาขู่เรา หรือคุณไป ต่อว่าครอบครัวเขานะอย่าไปบูลลี่กันนะครับ โอเค บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันที่ภูเก็ตนะครับสวัสดีครับ